สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้นะจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเลยนะคะ มา รอบนี้แหละ รอบลาวแล้วนะคะ ลาวอะไรวะตี ลาวอาเซียนนะ ลาวอาเซียนรอบที่ผ่านมาได้อะไรนี่ได้สอง นี่นี่นี่สี่ห้าหนึ่งโอ้ฟ้าร้องอะ
หนักหนักมันหนักแล้วท่วมเลยนะปุ๊บสิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็ท่วมเลยอ่ะ
ห้าศูนย์แปดสองห้า
น้ารถมาหรือยังรถขยะมายังครับไอ้ที่เมามันกระท่อม
ฮะ
กระท่อมเมากระท่อม
จริงเหรอ
เออเมื่อวานมันก็ที่มาซื้อสองคนมันใส่เสื้อดำๆมาแหละที่มาซื้อโต๊ะพี่มองรถมันออกมาดังกันหมดเลยอ่ะรถก็ไม่ได้ออกมาแล้วบอก
สองศูนย์เจ็ดห้าสอง อันเนี้ยไม่มา อันเนี้ยไม่มา อันนี้ไม่มา แต่มานี่ นี่ คุณอย่าดูถูกตัวตัวเน้นของเรานะฮะ เขาชอบมานะ บอกไว้เลย สี่แปดศูนย์หก ศูนย์หกศูนย์หกนี่ อันนี้ไม่มา นี่มา แต่ว่ามาศูนย์หกสามหกหนึ่งเก้าสองศูนย์ให้สองศูนย์เก้ามาสองศูนย์หนึ่งอู้ปวดหัวนะ มาแต่ศูนย์แต่ศูนย์แต่ว่ามาเน้นนะคะนี่อย่าดูถูกตัวเน้นเรานะคะ อืม นี่รอบต่อไปนะคะ กระดาษใบเล็กพอทุกคนดูง่าย จริง เพราะได้เห็นฝั่งนี้ด้วยมือไม่บังด้วยนะคะ มือไม่บังนะ บอกเลยว่ามือไม่บังแน่นอนนะคะ มือไม่บังแน่นอน ลาวอาเซียน ไป นี่ไงคน นี่นะคะ เห็นไหมไม่บังด้วยเห็นไหมไม่บัง เห็นไหมไม่บังด้วยนะคะทุกคนเห็นไหม สามเก้า วิน นี่ทุกคนแบบนี้ไม่บังแน่นอนเห็นชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยนะเห็นแบบแจ่มแจ่มเลยนะคะ ใครบอกว่าไม่แจ่ม เถียงเลยเถียงเลย อันนี้ปากกานี่ออกไหม ไม่ออกว้าวเสียดายปากกาแบบเนี้ยซื้อมาทิ้งเปล่าๆ ไปไหนแล้วสีเขียวเฮานะเอาจะได้ เน้นเด้อเน้นเด้อ อย่าลืมสี่เก้านะ นี่นะคะทุกคน ลาวอาเซียน อ่า ลาวอาเซียนแล้วก็จะไปลาวสามัคคีนะฮะ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดหก วิน เจาะเหมือนกันนั่นแหละ วิน อ่าฮะ เน้น ติดไว้หน่อยนะคะทุกคน นี่ชัดไหมชัดไหม เห็นไหมนี่สามัคคีนะ ดูให้ดีนะคะ แจ่มบอกเลย ใครบอกไม่แจ่มนะเถียงเลยมานี่นะคะ สามัคคีนะ ไป สี่ ดี ค่ะ ไป สี่ ดี แล้วนะคะ ดูให้ดีนะคะทุกคน สองห้า สองห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด เจาะเหมือนกันเลยนะคะ เน้นนะ มีหนึ่งห้าก็ต้องมีเจ็ดห้านะคะทุกคน นี่นะคือ สี่ ดี นะฮะ ซี ดี มาลาว วี ไอ พี แล้วนะคะ มาถึงรอบลาว วี ไอ พี แล้วนะคะ ทุกคนลาว วี ไอ พี กับ ทำยังไงดีอะ ทำยังไง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามสอง สามหก สามสอง สามหก สามเก้า นะคะ สามสองสามหกสามเก้านะคะ อืม เน้นบอเน้นบอ มีหนึ่งสามก็ต้องมีเจ็ดสามนะ อ่า นี่อ่ะคือลาว วี ไอ พี ชัดไหม ชัดไหมคะ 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 ชัดชัดสุดๆละ สามัคคี วี ไอ พี
อ๋อ
ไม่ไหวอย่าฝืนนะจ๊ะ มงคล
ก็ไม่เรียกไม่ไปอ่ะอื่นมันเรียกมาตามตามปี
ฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะ ไม่ไหวก็พักเด้อ เดี๋ยวเป็นไข้ไม่ไม่ได้นะ พี่ยิงเข้าไปเหมือนกัน แต่ว่าเราอยากแยกใบนะ เวลาแจ้งผลจะได้ดูง่ายนะคะทุกคน
มันก็เปียกมันก็รีบ
ฮ่า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ศูนย์สามหนึ่งนะคะ เน้น อ่านี่สามัคคีวีนะคะ สามัคคีวีนะคะนี่คือสามัคคีวีนะคะไปตามใบเลยนะคะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะนี่คือลาวสตาร์ วี ไอ พี นะ สี่ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด วิน
ใส่หัวเด็ด
มีเก้าสองก็อย่าลืมหกสองนะ เก้าสองเก้าห้าเก้าแปด หนึ่งหกนะ อย่าลืมหนึ่งหกนะจ๊ะนี่นะนี่คือลาวสตาร์นะ นี่คือลาวสตาร์วี อะไร ลาวกาชาด พี่หาอะไร
แฟบอ๋อ
ได้นานเหมือนกันนะป้าป๋า
อะ
ได้นานเหมือนกันเนาะ
โอ้ผมไม่ได้ยุบไปไหนเลย
โอ้ดีอ่ะ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด เจ็ดสาม วิน ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า นี่นะคะ อืม กาชาดนะ กาชาดนะคะ ลาวกาชาด นะคะ นี่คือลาวกาชาดนะคะ หน่อย X หน่อย X ก็คือศูนย์หนึ่ง นี่ <laughs> ถ้าใครชอบนะ แต่ยิงไปแค่ศูนย์หนึ่งนะทุกคน หนึ่งเจ็ด อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ เจ็ดสาม อืม นี่นะฮะ นี่คือเน้นนะ เจ็ดสอง เจ็ดหก นี่นะคะ อืม นี่เลยนะคะ สุดท้ายคือหน่อย X นะคะ ชอบสีไหนไปสีนั้นนะคะทุกคน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เฮงๆนะ